บ้าน บ้านใหม่ ติดกับปากคลองร่วม ฝั่งนี้นะ เอาก่อนก่อน ไปเข้าไปนานแล้ว
อันนี้ฝ่ายปฐมพยาบาลเหรอคะ พูดอะไรก็ได้
อ่าเหรอ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย สวัสดีค่ะวันนี้มาอะไรคะ
เอ่อสวัสดีค่ะวันนี้เราเอ่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัยนะคะร่วมกับเอ่อสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดสุโขทัยจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ชื่อตัวเองนะคะชื่อเอื้องดอยกิติบริบูรณ์ค่ะเป็นหัวหน้ากลุ่ม สวัสดิการและพิทักษ์คุ้มครองสิทธิ์ค่ะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัยค่ะงานวันนี้เรามีสองส่วนนะคะคือข้างล่างจะเป็นงาน คนพิการสากลส่วนชั้นห้า
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สนับสนุน มาทางสภาทางสมาคมสภาคนพิการทุกเพศแห่งประเทศไทย สำหรับการจัดงานในวันนี้เป้าหมายเพื่อสร้างความตื่นตัวของประชาชนต่อคนพิการในทุกๆด้านทางด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจสังคมและการเมืองซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วย การมอบเงินกู้ คนพิการ
ชัยพงศ์สามหมื่นบาท นายไพโรจน์วังคำสี่
การ ใช้รถวีลแชร์อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่า เรานี่มี คือมีสติปัญญาความรู้ที่มีปริญญาตรีเท่ากันเนี่ย เราจะโดน อยู่อันดับท้ายๆของการเลือกนะครับ ก็ขอฝากไว้เรื่องสิทธิ สิทธิของผู้พิการทางร่างแขนขานะครับ ขอบคุณครับ ชัดเจนครับ
อาทิตย์สองนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่เขาได้ไปหาหมออะค่ะ เขาถามว่า ไปโรงพยาบาลนี่คนหูหนวกต้องเสียตังค์เองด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้ฟรี ทำไมเขาต้องเสียตังค์ด้วยทำไม คนพิการประเภทอื่นไม่ได้เสียตังค์คะทำไมคนมีความบกพร่องทางการได้ยินทำไมต้องเสียตังค์